สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อกัญญาค่ะ ดิฉันเป็นโรคข้อกระดูกมา 5 ปีแล้ว อาการรู้สึกกินไม่ได้นอนไม่ค่อยหลับ เนื่องจากว่าอาการปวดรุนแรงมาก เมื่อประมาณ 6 ปีที่แล้ว ดิฉันก็ยังอาการดีๆอยู่ ยังสามารถไปเต้นรำในตอนเย็นได้ แต่พอหลังๆ เริ่มมีอาการบวมแดงมีอาการปวดเหมือนมีเข็มทิ่มแทงตามข้อตามร่างกาย หรือว่ามีมดไต่มดกัดนะคะ ก็เลยว่าตัดสินใจไปตรวจไปหาหมอ แต่ผลออกมาก็คือว่าหมอบอกว่าดิฉันเป็นโรคข้อกระดูกเสื่อมอย่างรุนแรงค่ะ พอได้รับผลตรวจป้ารู้สึกเป็นกังวลใจมาก หมอได้จ่ายยาแก้ปวดและยาลดอักเสบให้ป้า พร้อมกับเตือนว่าการใช้ยาแผงปัจจุบันจะทำให้ตับและไตทำงานหนักเสี่ยงที่จะเป็นโรคอื่นๆตามมาด้วย หลังจากนั้นป้าก็ค้นหาผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสมุนไพรหลากหลายชนิด แต่ก็ยังไม่มีตัวไหนที่จะสามารถตอบโจทย์ได้และเห็นผลดีจริง ๆ จนกระทั่งวันหนึ่งมีเพื่อนคนหนึ่ง ได้มาเยี่ยมที่บ้าน เขาก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์นมโอมาชัว ที่เป็นนมที่ทำให้กระดูกและข้อแข็งแรง เพื่อนคนนี้ก็มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกและข้อเหมือนกัน เขาบอกว่าได้ผลดีมากๆค่ะ หลังจากที่ป้าได้ศึกษาข้อมูลแล้วก็ได้พบว่าผลิตภัณฑ์นี้ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากสมุนไพรแท้ 100%ซึ่งได้รับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยจากสหรัฐอเมริกา และได้รับการรองรับจากกระทรวงสาธารณสุขว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย มีประสิทธิภาพ แล้วก็ไม่มีผลข้างเคียง และมีจัดจำหน่ายในหลายประเทศทำให้ป้ารู้สึกมั่นใจและเชื่อมั่นที่จะทดลองใช้ค่ะ ป้าได้โทรสั่งซื้อผลิตภัณฑ์มาทดลองใช้ดู ความรู้สึกแรกที่ได้ลองใช้นมกระดูกและข้อโอมาชัว ก็คือใช้งานง่าย ดื่มง่าย หอม อร่อย รสชาติดี ไม่เลี่ยนเลยค่ะ หลังจากที่ป้าทานเกือบครบ1คอร์ส อาการปวดเมื่อยหรือว่าอาการตึงในข้อของคุณป้าในตอนเช้า ก็รู้สึกลดลงอย่างเห็นได้ชัด แล้วเมื่อคุณป้าทานต่อเนื่องครบ3คอร์ส อาการปวดเมื่อยระหว่างข้อกระดูกก็หายเกือบแทบไม่มี ป้ารู้สึกกลับมาขยับตัวได้คล่องขึ้น แล้วก็เดินได้คล่องขึ้น ไม่ต้องสะดุ้งตื่นในตอนกลางคืน เนื่องจากว่าอาการปวดไม่มีแล้ว ป้าสามารถทำกิจกรรม แล้วก็เดินเหินได้เร็วขึ้น สามารถทำกับข้าว แล้วก็ทำกิจกรรมกับคนในครอบครัวได้อย่างสบายใจค่ะ ตั้งแต่ดื่มนมโอมาชัวตัวนี้นอกจากกระดูกของป้าที่จะแข็งแรงแล้ว ยังทำให้การนอนหลับพักผ่อนของป้าสนิทมากขึ้น จากเมื่อก่อนป้านอนพลิกตัวไปมาแล้วต้องตื่นมา 3-4 ครั้งทุกคืน แต่ตอนนี้การนอนหลับของป้าสนิทมากขึ้น ตื่นเช้ามารู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า รู้สึกผิวพรรณเปล่งปลั่งมีกำลังมากขึ้นค่ะ เมื่อกลับไปตรวจอีกครั้ง หมอเองก็ยังรู้สึกประหลาดใจในโรคข้อกระดูกของป้า จากเมื่อก่อนอาการปวดข้อและกระดูกของป้าอยู่ในขั้นรุนแรงมาก อาการเสื่อมก็อยู่ในขั้นที่ชัดเจน แต่ตอนนี้อาการปวดข้อและกระดูกแทบจะไม่มี อาการเสื่อมแทบจะไม่มีเลยทำให้สุขภาพข้อของป้ากลับมาแข็งแรงเป็นปกติอีกครั้งค่ะ ป้าต้องรู้สึกขอบคุณนมโอมาชัวมากๆค่ะ ที่ทำให้ป้าหลุดพ้นจากความเจ็บปวดและทรมานมาหลายปีทำให้ป้ากลับมาใช้ชีวิตที่แข็งแรงและสดใสอีกครั้งค่ะ ป้าขอแนะนำสำหรับใครที่มีปัญหากระดูกและข้อ ทดลองใช้นมกระดูกและข้อโอมาชัวดู เพียงแค่คุณทิ้งเบอร์ไว้เจ้าหน้าที่ที่ศูนย์กระดูกและข้อโอมาชัวจะติดต่อไปให้คำปรึกษาฟรี เพื่อที่จะหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับอาการของคุณได้ค่ะ